สวัสดีครับ ผมทักจาก Tux Story นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเลือกซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองฮาลองแห่งนี้นะครับ วันนี้คุณฮังเขาก็จะเป็นเจ้าภาพอีกแล้วนะ เขาจะพาผมไปเลือกซื้อของกินของใช้นะครับ เพื่อเป็นเสบียงในระหว่าง การพักอาศัยอยู่ที่เมืองฮาลองนะครับ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลือกสินค้าด้วยกันนะครับ
ตอนนี้คุณฮังก็เดินช้อปปิ้งซื้อของเยอะมากนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้นะ เขาบอกกับผมว่าซื้อไว้ให้ผมเก็บไว้กินตอนอยู่โรงแรมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับของฟรีฮะ จัดมาเลยครับ เมนูอาหารเวียดนามบนห้างเวียดนามนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ให้ดูเป็น ตัวอย่างนะครับ หากท่านใดที่ทราบว่ามันชื่ออะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้คุณฮังกำลังเลือกซื้ออาหาร เช้าให้กับผมนะครับ ยังไม่ได้ทานอาหารเช้านะฮะวันนี้ ก็ อะไรก็ได้หมดนะครับ ถ้าเป็นของฟรีเนี่ยผมกินได้หมด ผมเป็นคนที่ไม่เรื่องมากนะฮะ กินอะไรก็ได้นะ เป็นคนที่ กินได้ทุกอย่างนะครับ อร่อยไม่อร่อยผมกินได้หมดนะครับ ขอแค่เป็นของฟรีครับ เป็นคนชอบของฟรีนะฮะ <laughs> หากใครชอบของฟรีก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนขายผักสดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโซนขายผลไม้นะครับ ผมก็ได้เลือกซื้อไปละ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็มี Apple นะ ส่วนใหญ่จะเป็น Apple ค่อนข้างจะเยอะนะ เราก็จะมี แตงโมนะครับ แล้วก็ส้มโอนะฮะ แล้วก็ ส้มนะครับ แล้วก็มีมะม่วงแก้วมังกรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแอปเปิล เยอะครับที่นี่ คนเวียดนามชอบกินแอปเปิลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เห็นแอปเปิลวางขายค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีฝรั่งนะฮะ แล้วก็ ส้มหลากหลายสายพันธุ์ นะแล้วก็ มะละกอเนี่ยก็ใครที่ทราบชื่อก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ กล้วยฮะกล้วยหวีค่อนข้างจะใหญ่นะครับ คนเวียดนามจะชอบสีแดงนะครับ ไม่แตกต่างจากคนจีนนะฮะสีแดงจะเป็นสีที่พวกเขาชื่นชอบมากที่สุดนะครับ โซนนั้นนี่ก็จะเป็นโซนผักสดนะครับ ก็สินค้าส่วนใหญ่ทั้งหมดก็ มีขายที่บ้านเราหมดนะครับ แทบจะไม่แตกต่างเลยนะครับ เอออันนี้ลูกนี้ก็แตกต่างนิดนึงฮะ น่าจะเป็น ฟักนะครับ ฟักขี้หมูละบ้านผมเรียกว่าฟักขี้หมู แต่อันนี้มันค่อนข้างจะยาวนะ แล้วก็ ฟักทองนะ ฟักทองก็ลูกแปลกๆนิดนึงนะ มันฝรั่ง มันต่างๆนะฮะ ก็สรุปโดยรวมแล้วห้างแห่งนี้ก็เหมือนกับ Big C Super Center ของประเทศไทยนะครับ รูปแบบการจัดวางต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันฮะไม่แตกต่างนะครับ ซีฟู้ด snack ปรุงรส ยี่ห้อเบนโตะก็มีขายที่เวียดนามนะครับ แล้วก็ยังมีขนมขาไก่ที่ผมชอบมากมีขายที่เวียดนามนะฮะโลตัสยี่ห้อโลตัสนะครับ นมอะไรต่างๆ นี่ก็ จะเป็นของพวกไมโลแล้วก็ยี่ห้อของคน เวียดนามนะครับ ที่ผลิตขึ้นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาดู item ที่มาจากประเทศไทยนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทย จะคุ้นหน้าคุ้นตาของชายคนนี้ฮะ ที่ติดอยู่ในกล่องขายสตรอเบอรี่นะฮะสตรอเบอรี่ฮะ เขาก็คือมิสเตอร์พาร์คนั่นเองนะ อดีตเฮดโค้ช ฟุตบอลทีมชาติเวียดนามนะครับ นี่ครับ ชูนิ้วโป้งหลาเลยแสดงว่าอร่อยมากครับ แต่ผมไม่ซื้อหรอกครับ ราคาแพง เพราะว่าตั้งแต่ผมได้กินสตรอเบอรี่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย หัวใจของผมก็ติดงบติดงับกับสตรอเบอรี่ของประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวเท่านั้นนะครับ ของมิสเตอร์พาร์คผมขอไม่ซื้อนะ ขอโทษนะฮะมิสเตอร์พาร์ค นอกจากมิสเตอร์ปาร์คเลิกคุมทีมชาติเวียดนามแล้วไปปลูกสวนสตรอเบอรี่ขายนะเขายัง ปลูกสวนสาลี่นะฮะนี่ฮะโลโก้ฮะมิสเตอร์พาร์คอีกแล้วฮะ เขาเป็นเจ้าของสวนผลไม้นะครับ ตอนนี้อะไร Product of Korea ฮะ ส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีนะครับมิสเตอร์พาร์คมีโลโก้ติดเลยฮะนี่ เขาคงกลับไปทำสวนสตรอเบอรี่แล้วก็สวนสาลี่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ว่างงานอยู่เห็นบอกว่าจะมาคุมทีมชาติไทยนะ แต่ก็แฟนบอลไทยก็ปฏิเสธไปนะครับมิสเตอร์พาร์ค พวกอาหารเช้าซีเรียลต่างๆเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ คุ้นเคยนะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ ก็มีขายที่บ้านเราด้วยฮะแต่ว่าเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาเวียดนามนะครับทุกคน ที่ประเทศเวียดนาม คนเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเคยกินอาหารไทยเนี่ย ทุกคนจะบอกว่า I love Thai food ทุกคนจะรักอาหารไทยกันทุกคนนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะอาหารไทยถ้าเกิดมาวางขายที่ต่างประเทศเนี่ย ราคาเนี่ยมันจะ เหมาะสำหรับคนชั้นกลางถึงชั้นสูงเท่านั้นนะครับ คนระดับล่างเนี่ยมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ลิ้มรสความอร่อยของอาหารไทยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโซนอุปกรณ์ เครื่องใช้ ภายในบ้านนะ พวกทิชชู่พวกอะไรก็ไม่น่าจะมีแบรนด์ของคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโซนอื่นนะครับ โซนนี้เป็นขนมหวานนะฮะ เค้กคุกกี้ต่างๆนะครับ แบรนด์ก็น่าจะเป็นแบรนด์ของคนเวียดนามครับ นี่เอาเจออีกแล้วครับโลตัสขนมขาไก่นี่ได้รับความนิยมที่ประเทศเวียดนามแน่นอนฮะ เดินไปมุมไหนก็จะมีวางขายตลอดนะครับ นี่ รสนี้ผมชอบมากครับรส ปลาหมึก hot spicy เนี่ย นี่ อ่ามีคาราด้าขายด้วยฮะที่เวียดนามมีขนมคาราด้าด้วยฮะ นี่ครับ แล้วก็ข้าวเกรียบปลาหมึกทะเลทอง อันนี้น่าจะ เป็นรสชาติที่ถูกปากคนเวียดนามนะ ถึงได้มาวางขายบนห้างนะ แล้วก็มี วางขายหลายจุดนะฮะนี่ยี่ห้อเบนโตะ ส่วน มันทอดกรอบนะฮะก็น่าจะเป็นยี่ห้อของคน เวียดนามนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามี item จากประเทศไทยหรือเปล่า ยังไม่เจอนะ ก็เลนะฮะเลเลเล เจอเลนะนี่น่าจะผลิตในเวียดนามนะครับ บริษัทเล ก็เป็นบริษัท มันฝรั่งทอดกรอบที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของไทยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่เวียดนามก็มีขายนะครับเล โซนนี้จะเป็นโซนขายเบียร์นะฮะเป็นเบียร์ไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์เบียร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโคคาโคล่านะ แฟนต้าก็เป๊ปซี่นะครับ ก็แบรนด์ระดับโลกอยู่นะครับสำหรับเครื่องดื่ม นี่อันนี้เป็นแบรนด์มอนสเตอร์ อันเนี้ยขายดีมากในประเทศญี่ปุ่นนะครับมอนสเตอร์ แล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่นะ อันนี้เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นแน่นอนนะตัวนี้เห็นบ่อยที่ญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวไปดูโซนอื่นนะครับเอามาโซนนี้ก็เจออีกแล้วครับขนมขาไก่ คงเป็นที่ชื่นชอบของคนเวียดนามจริงๆนะครับขนมขาไก่กับเบนโตะนะฮะมีวางขายทุกจุดทุกมุมเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชาแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆพอนะนี่แบรนด์ลังนกนะฮะ แบรนด์นะ รู้สึกดีใจนะทุกครั้งถ้าเราเห็นแบรนด์ไทยมาวางขายที่ต่างประเทศแล้วมีตัวหนังสือไทยติดอยู่เนี่ยมันแบบ รู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกนะครับทุกคน ใครที่มีความรู้สึกเหมือนผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยบอกบอกตรงเลยว่าโคตรภูมิใจอะที่เห็นภาษาไทย มาติดตามสินค้าต่างๆที่ขายในต่างประเทศนะ เดี๋ยวดูโซนมาม่าเวียดนามนะครับ เมื่อเช้าจัดไปแล้วหนึ่งห่อก็อร่อยดีฮะ เดี๋ยวดูว่ามีไอเทมจากประเทศไทยหรือเปล่านะครับ อันนี้คล้ายกับต้มยำกุ้งบ้านเราเลยนะแต่เขียนเป็นภาษาเวียดนามเราไทยก็น่าจะเป็น รสชาติของคนไทยหรือเปล่ามีมีมีคำว่าไทยด้วยฮะแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ รูปร่างหน้าตานี่คือต้มยำกุ้งเลยนะ ดู ก็ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ของคนเวียดนามแล้วก็ มาม่าแบบสไตล์เกาหลีนะครับ ของไทยแท้ยังไม่มีปรากฏนะครับยังไม่เห็นนะฮะ ด้านนี้เป็น คัพมาม่านะ นี่เหมือนต้มยำกุ้งมากเลยครับ ใกล้เคียง ยังไม่เห็นของไทยมาขายนะก็เป็นของเวียดนามแล้วก็ของญี่ปุ่นแล้วก็ของเกาหลีนะครับ มาดูโซนปลากระป๋องนะฮะปลากระป๋องก็เป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วก็แบรนด์ของ เวียดนามนะเมื่อกี้เห็นแวบๆโลโก้คุ้นเคยนะ นี่ครับปุ้มปุ้ยภาษาไทยของเราฮะติดนี่นะวางอยู่ชั้นบนนี่แสดงว่าขายดีมากนะชั้นนี้ระดับสายตาคนนะ ปุ้มปุ้ย ลาดพริกอันนี้เป็นปลากระป๋องที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้จักนะครับยี่ห้อนี้ แล้วก็ยังมีปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศนะเป็นภาษาไทยนะชัดเจนนะ สินค้าจากประเทศไทยนะครับ นี่แล้วก็ยังมีแมคเคอเรลยี่ห้อนะฮะซีคราวนะครับ ก็เป็นสินค้ามาจากประเทศไทยนะโอ้โหภูมิใจมากเลย สินค้าไทยมาวางขายที่เวียดนามนะครับเดี๋ยวดู item อื่นนะฮะว่ามีของไทยมาอีกไหมครับ ดูนะฮะ มีโลโก้ไทยมาอีกหรือเปล่านะฮะ เห็นแวบๆนี่อันนี้สามแม่ครัวก็มีมานะนี่ฮะสามแม่ครัวจากประเทศไทยนะครับ ปลากระป๋องสามสามแม่ครัวนะ ตอนเด็กๆกินบ่อยนะ ตอนที่ชกมวยอยู่ที่ วัดเป็นเด็กวัดก็กินบ่อยฮะแต่ว่ารสชาติจะออกแบบแฟบผสมด้วยฮะใครที่เคยเป็นเด็กวัดเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกผมนะปลากระป๋องสามแม่ครัวจะมาพร้อมกับกลิ่นอายของแฟบนะครับ นี่ ด้านล่างก็เป็นบิ๊กแคนนะบิ๊กแคนปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศอันนี้ยี่ห้อใหม่ผมไม่เคยไม่เคยทานนะสองยี่ห้อนี้นะฮะซีคราวนะผมไม่เคยเจอนะ นี่ซาบะในซอสมะเขือเทศนี่ก็ของไทยนะครับ นี่ด้านล่างสามแม่ครัวก็ยังมีมาต่อนะฮะสามแม่ครัวนี่ครับได้รับความนิยมในประเทศเวียดนามพอสมควรนะครับสามแม่ครัว ส่วนตัวอื่นนะกะทิชาวเกาะก็มาบุกตลาดที่เวียดนามเช่นกันนะฮะ นี่ coconut milk นะครับ เดี๋ยวดูตัวอื่นฮะมี item จากประเทศไทยหรือเปล่าครับแป๊บนึงนะ หาดูก่อนฮะ นี่เป็นโซนสาหร่ายนะครับสาหร่ายสาหร่ายก็เป็นของเกาหลีนะแบรนด์เกาหลี แบรนด์เกาหลีมาตีตลาดที่เวียดนามค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ของคนญี่ปุ่นฮะ ส่วนนี้มาม่าผมเดินดูละไม่มีฮะจากแบรนด์ไทย โซนด้านนี้เป็นโซน น้ำตาลนะฮะน้ำตาลมีมิตรผลหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะครับน้ำตาล โอเคเครื่องปรุงรส อันนี้เป็นโซนเครื่องปรุงรสนะฮะ อารมณ์แบบคนออะไรเงี้ย ไม่มีนะไม่มี ก็เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะที่เราคุ้นเคยกันอายิโนโมโตะนะครับ เป็นผงชูรสนะครับ ด้านนี้กลับมาที่โซนปลากระป๋องอีกรอบหนึ่งฮะ ด้านนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูโซนที่เป็น เส้นนะฮะว่ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวจากประเทศไทยมาหรือเปล่า ที่ประเทศเวียดนามเขาก็ชอบกินเส้นอยู่นะฮะผมว่าไม่น่าจะตีตลาดได้นะครับเพราะคนเวียดนามเขาก็ ผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บเส้นอะไรต่างๆทานเองอยู่แล้วนะครับ ไม่มีครับแบรนด์ไทยฮะ เดี๋ยวดูโซนซอสพริกนะซอสพริก ก็เป็นแบรนด์ของเวียดนามนะครับ ที่ญี่ปุ่นผมจะเจอซอสพริกแล้วก็ซอสต่างๆที่เป็นแบรนด์ของไทยแต่ว่าภาษาเนี่ยเขียนเป็นภาษาเวียดนามนะรู้สึกแบบงงเหมือนกันว่าเขาซื้อแบรนด์ของเรามาแล้วมาผลิตขายหรือว่า ก๊อปปี้ไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเยอะมากนะที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ หลังจากที่เกิดโควิดเนี่ย สินค้าจากประเทศไทยเนี่ยลดน้อยถอยลงไปมากนะมีสินค้าจากเวียดนามเข้ามาแทนที่นะเพราะว่าอาจจะด้วยเหตุผลด้านราคานะราคาของสินค้าไทย สูงขึ้นดังนั้นเขาก็ต้องนำเข้าสินค้าจากเวียดนามมาทดแทนนะแล้วก็มีผู้ผลิตของเวียดนามเนี่ย น่าจะก๊อปปี้หรือเปล่าครับเพราะว่าหลายๆอย่างไม่ว่าจะแพ็กเกจหรือว่ารูปทรงต่างๆเนี่ยคือมันของไทยเลยนะแต่ว่าเป็นภาษาเวียดนามนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่านะรสชาติก็ใกล้เคียงนะครับ โดยเฉพาะซอสต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูซอสนะครับ ตรงนี้เป็นซอสมะเขือเทศไม่ปรากฏแบรนด์ไทยเข้ามาขายนะครับ โอเค เจอนะครับซอสแม็กกี้นะฮะซอสแม็กกี้ที่คุ้นเคยนะ นี่ฮะมีวางขายที่ญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยครับซอสแม็กกี้นะรสชาติก็คือซอสแม็กกี้ของบ้านเราเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ มาวางขาย ของคนเวียดนามโดยใช้ ผลิตภัณฑ์ของคนไทยแล้วเป็นภาษาเวียดนามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดเป็นซอสแม็กกี้จากประเทศไทยและเป็นภาษาไทยเนี่ยผมจะภูมิใจมากเลยครับตอนนี้ตอนนี้ไม่ปรากฏภาษาไทยนะบนซอสแม็กกี้ ซอสอื่นๆก็เป็นซอสจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเทริยากิซอสจากเกาหลีจากญี่ปุ่นว่ามาตีตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ คนเวียดนามก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะครับ มาโซนผักนะครับก็มียอดฟักทองนะครับยอดฟักทอง ใบกระเฉดนะฮะแล้วก็ ผักบุ้งนะครับผักบุ้ง แล้วก็โอ้หลากหลายผักนะครับผม ไม่รู้ว่าชื่อมันอะไรนะเดี๋ยวให้ดูก็พอนะครับ โซนผัก โซนน้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆเนี่ยดูทรงละเป็น แบรนด์ระดับโลกนะของดาวนี่นะฮะแล้วก็จากเกาหลีเข้ามาขายที่ เวียดนามนะครับ โซนนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับก็ไม่ต้องดูฮะเพราะเวียดนามเขาก็น่าจะนำเข้ามาจาก ประเทศจีนแล้วก็ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผลิตเองนะฮะคนเวียดนาม เดี๋ยวเราจะดูว่ายังมีสินค้าจากประเทศไทยอีกหรือเปล่าครับโซนนี้เป็นเหมือนบรรยากาศร้านร้อยเยนที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นอุปกรณ์ใช้ในครัวเรือนนะสินค้าต่างๆนี้แน่นอนว่าญี่ปุ่นแน่นอนครับตรงนี้ ผสมกับเวียดนามนะครับ คนเวียดนามพยายามสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองนะเพราะว่าเขาไม่ต้องการเป็นเมืองขึ้นทาง ธุรกิจให้กับชาติใดนะตอนนี้เขาพยายามปลุกปั้นนะโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยเมื่อกี้ผ่านแวบๆก็เป็นรถยนต์อะไร ยี่ห้อวินฟาสหรือเปล่าฮะก็พยายามตีตลาดไปทั่วโลกแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับส่วนสินค้าบริโภคอุปโภคต่างๆเนี่ยถ้าผมดูเนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์ของคนเวียดนามเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเวียดนามเขาเป็นประเทศที่ใหญ่อะมีประชากรร้อยกว่าล้านคนเนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยเราเยอะนะแล้วก็ ทรัพยากรทางมนุษย์ของเขาเนี่ยก็เยอะกว่าเรานะดังนั้นการผลิตสินค้าขายในประเทศของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันได้เปรียบแน่นอนนะ เพราะมีจำนวนผู้ บริโภคเนี่ยเยอะกว่าบ้านเรานะครับ โซนนั้นนั้นก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะไม่ไม่ต้องไปดูก็เป็นเสื้อผ้าทั่วไปนะครับ ไม่น่ามีความสนใจอะไรฮะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขาย เบียร์นะเบียร์ต่างๆฮะเดี๋ยวดูว่ามีเบียร์สิงห์มาขายหรือเปล่านะอันนี้เป็นเบียร์ซัปโปโรจากญี่ปุ่นนะฮะ ก็มีนำมาขายที่เวียดนามนะครับ แล้วก็เบียร์สัญชาติ ของเวียดนามนะส่วนใหญ่นะครับ มีไฮเนเก้นขายด้วยครับ ที่ญี่ปุ่นนะฮะคนญี่ปุ่นจะชอบเบียร์สิงห์มากนะเขาบอกว่ารสชาติอร่อยมากนะที่ญี่ปุ่นจะมีเบียร์สิงห์แล้วก็เบียร์ช้างวางขายนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขารักประเทศไทยนะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า เขามีความสนใจเข้ามาประเทศไทยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะหลายคนคือมาแล้วติดใจมาหลายรอบนะ แตกต่างจากเวียดนามนะนักท่องเที่ยวที่มาเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมาแค่รอบเดียวรอบเดียวในแต่ละเมืองก็คือจบนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีความน่าสนใจเหมือนประเทศของเรานะอันนี้ผมไม่ได้ บูลลี่เวียดนามหรือว่าชมประเทศเราเกินจริงนะผมเดินทางไปแล้วมาทั่วโลกนะสัมผัสมาทุกจุดนะคือประเทศไทยเนี่ยคือมัน Amazing จริงๆนะถ้าคนไทยปรับนิสัยให้มีกฎระเบียบอีกนิดนึงแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพทางด้านการบริการแล้วก็ ความปลอดภัยเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถ ไม่มีประเทศไหนสามารถเอาชนะประเทศไทยของเราได้ในแง่ของการท่องเที่ยวนะเพราะว่าเรามีอาหารอร่อยมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็ มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากกว่าชาติอื่นนะครับอย่างเวียดนามเนี่ยร้อยทั้งร้อยเลยครับผมบอกเลยว่าวัฒนธรรมเนี่ยคือใกล้เคียงกับคนจีนมากดังนั้นมาจีนมาเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับทุกคน นี่ก็เป็นโซนผักผลไม้นะก็ไม่มีอะไรก็เป็นผักผลไม้ทั่วไปนะ ที่มีวางขายตามตลาดบ้านเรานะครับอาจจะมีแปลกหูแปลกตาขึ้นมาบ้างนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะดังนั้นก็ไม่ไม่อธิบายดีกว่านะครับ โอเค กินขนุนแรงมากนะชอบมากผมเป็นคนชอบกินขนุนเมื่อคืนผมจัดมาละอร่อยมากนะขนุนที่เวียดนาม ส่วนฝรั่งเนี่ยผมว่าไม่ค่อยอร่อยนะ <laughs> ที่บ้านเราอร่อยกว่าเยอะนะ ส้มเนี่ยเมื่อวานผมซื้อไปละไม่อร่อยนะชุดนี้บอกตรงจืดไร้รสชาติฮะเสียดายเงินมากฮะ พอส่วนนี้ก็เป็นโซนแตงโมแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ ฝรั่งต่างชาติก็มาเที่ยวนะ แต่ผมบอกได้เลยนะว่าประเทศไทยของเราอ่ะ กินขาดในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคือรสชาติดีติดตลาดระดับโลกแน่นอนนะ ตอนนี้ผมอยู่โซน food court หรือว่าโซนอาหารนะก็มีลอตเตอรี่จากเกาหลีใต้นะฮะ ด้านนี้เห็นแวบๆรูปปั้นแกะสลักไม้นะไม่ใช่รูปปั้น คนยกมือไหว้เราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของร้านอาหารไทยที่มีอยู่ทั่วโลกนะฮะนี่ฮะ ไทย บี บี คิว นะฮะ ร้านอาหารไทยที่ ประเทศเวียดนามนะฮะที่เมืองฮาลองแห่งนี้นะฮะ คนค่อนข้างจะเงียบไม่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนมากินอาหารไทยณเวลานี้นะครับ รูปแบบการตกแต่งหน้าร้านก็ เหมือนกับร้านอาหารไทยทั่วไปที่พบเห็นในญี่ปุ่นแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกานะฮะก็ประมาณนี้ จะมีรูปผู้หญิงไทยยกมือไหว้อยู่นะฮะ ภาษาเวียดนามอ่านไม่ออกนะฮะ นี่ก็จะเป็นเมนูหลักๆของประเทศไทยนะฮะ คงไม่เข้า ผมคงไม่เข้าไปรีวิวภายในร้านนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงนะคงไม่ต้องรีวิวนะเอาให้รู้ว่าที่เมืองฮาลองแห่งนี้ มีร้านอาหารไทยอยู่ด้วยฮะ เมื่อที่เมื่อวันที่ผมเดินทางไปสอนมวยที่ยิมผมก็เห็น มีร้านอาหารไทยอยู่ตามข้างทางเยอะพอสมควรเหมือนกันนะแสดงว่า คนเวียดนามชอบอาหารไทยจริงๆนะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนไปว่า ค่าครองชีพและรายได้ของคนเวียดนามนั้นก็สวนทางพอๆกับคนไทยฮะ อาหารค่าใช้จ่ายต่างๆที่นี่ค่อนข้างจะราคาสูงนะครับทุกคน สองร้อยห้าสิบกว่าบาทต่อวันนะรายได้ขั้นต่ำของคนไทยนี่สามร้อยกว่าบาทต่อวันนะ รู้สึกว่าเวียดนามกับไทยไม่แตกต่างกันเรื่อง ค่าครองชีพนะ ที่สวนทางกับรายรับจริงๆนะ นี่ลอตเตอรี่จากเกาหลีได้ จากเกาหลีใต้นะได้รับความนิยมนะ ตอนนี้คุณทางกำลังเดินซื้อสินค้าให้กับผมอยู่นะเพื่อจะเป็นเสบียงสำหรับ การเดินทางเที่ยวที่เมืองฮาลองซิตี้อีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ผมเข้ายิมเขาแล้วเริ่มสอนมวยให้กับ ลูกศิษย์เขาที่ยิมนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะถ่ายทำวิดีโอได้หรือเปล่านะเพราะว่า ยิมของเขาเป็นยิมของสาวๆ แล้วก็เป็นยิมที่มาฝึกซ้อมแบบ fitness training ประมาณว่าฟิตก้นให้สวยงาม แล้วก็เพิ่ม cardio ในการเตะต่อยของมวยไทยเข้าไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ ก้นใหญ่ก้นสวยกำลังมานะฮะสำหรับ ฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลต่อไป ผู้หญิงที่ก้นไม่สวยก็จะมาฟิตทำให้ก้นสวยนะฮะเพื่อให้ใส่กางเกงยีนหรือว่าใส่กระโปรงแล้วดูสวยงามนะครับทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนขนมแห้งของขบเคี้ยวต่างๆนะก็มีซอสต่างๆ มากมายให้เราเลือกนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปครับวันนี้อาจจะมีการถ่ายก้นของคุณฮังค่อนข้างเยอะนะเขาบอกว่าโปรโมทได้เลยเขาต้องการโชว์ความสวยงามของก้นเขานะผมก็เลยถ่ายทำวิดีโอเดินตามตูดของเขาเพื่อให้เขาโชว์ความสวยงามของ กล้ามก้นที่เขาได้ฝึกซ้อมมาอย่างยาวนานนะครับ ทุกคนไม่ได้เป็นการ ละลาบละล้วงหรือว่าหื่นกามใดๆทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ ผมเป็นคนดีดีนะฮะทุกคน เนี่ยคุณคุณฮังฮะของเต็มรถเข็นเรียบร้อยนะครับ นี่คือเสบียงที่เขาจัดซื้อให้ผมเพื่อที่จะเก็บไว้กินที่โรงแรมนะครับ ทุกคน ในห้างแห่งนี้ก็จะมีโซนเหมือนกับ food court เล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็น food court นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกสินค้าหรือว่าอาหารที่เราต้องการจะ กินในมื้อเช้าหรือว่ามื้อเที่ยงก็ได้นะซื้อเสร็จก็มานั่งทานตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักผมจะกินมื้อเช้าที่นี่นะครับ มื้อเช้าครับ อาหารเวียดนามนะครับ เมื่อกี้ผมกินไปละเป็นแคนตาลูปนะครับรสหวานอร่อยมากครับ นี่ก็เป็นอาหารเวียดนามแล้วก็นี่ฮะไม่เป็นเครื่องดื่มหรือว่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นของหวานของคนเวียดนามนะผสม หลากหลายชนิดมากนะ มีข้าวโพด สับปะรด แล้วก็แก้วมังกร แตงโม แล้วก็ถั่ว และอีกอื่นอีกเยอะแยะนะ ให้ให้เราสามารถ เลือกตามที่เราต้องการได้นะ รสชาติเดี๋ยวชิมแป๊บนึงนะ มันก็คือขนมหวานของคนเวียดนามครับแต่ว่าผสม ส่วนต่างๆที่เข้าไปเนี่ยจะเป็นธัญพืชนะ ก็ เป็นของหวานวันนี้เขาจัดมาก็ต้องกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเสียใจเขาเขาสั่งมาให้ผมกินละ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวเช้าแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อาหารเวียดนามมื้อนี้ก็ถือว่าพอกินได้นะถามว่าสุดยอดถึงความอร่อยไหมมันก็ ไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็กินได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็ถือว่ารสชาติโอเคนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังเข้าคิวจ่ายเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณฮังนะฮะที่จัด เสบียงแล้วก็อาหารของกินไว้ผมเพื่อเก็บไปไว้ทานที่โรงแรมนะครับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ